เด้อพี่น้องเด้อ ซอยจำปา
ซอยกูจริง
ไปเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวตะกี้สบาย จ้ำแต่น้ำและจ้ำกินจนอิ่มนะ คือแต่ใจ
ลุยสิลุยต่อว่าไปป่าต่อว่า เอาไว้ลุยอยู่
แล้วแต่ไปของเฮาบ่ได้กูอยู่ไปป่า
เอาสบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ออกมากัน พากันนัดกันมากินซอยจำปาพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อน มันฮ้อน
อันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคย มากับนายพรานใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีคือเก่า มื้อนี้บ่ได้เข้าป่า อากาศร้อนขึ้นภูบ่ไหว อากาศร้อนกะติเนาะ อากาศหนาวกะติ
แม่น
เอาตัวใดกะแท้ เอาพอดีเนาะ
เออ เอาพอดี ซอยหยังนี่นายพรานมื้อนี้
โอ้ย ซอยคุยแน่ ซอยจ้ำแน่
อ๋อ นั่นน่ะเนาะ
เออ มันซอยจ้ำน้อยเดียวก็บ่หมด
อ่ะ แล้วก็พิเศษเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวปึ๊บนี่กะ
สบายดีพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง กินปลาอยู่ห้วยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มา มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
อันนี้ผักหญ้าเฮาก็เกี่ยมมาแต่เฮือนนี่ ครบ หมากเล่นหมากนาว ผักหอมพี่น้องเอ้ย สิเอาคักๆแล้วบัดนี้ สิเอาแซ่บๆนี่แหละนี่
เออ อย่าพาได้นางทองเด้อ ใจคือนางทองแหละ นางทองขาวๆ แห้งมาก นางทองปลา
ถึกบีนี่บ่ล้างบ่ ถึกบี
บ่ บ่ ขมๆโลด จะคัก ล้างหลายก็บ่แซ่บเด้ อันนั้นเอาที่ออก ง่ายที่สุด บีมันล้างเลย ล้างเลยนะมัน ใส่บีมันล้างออกเลย
ล้างออกเลยบ่
เออ
เดี๋ยวสิเอาออกอันหนึ่งเด้อ
เอา
ขอออกอันหนึ่ง
เอาออก การแห้งไวที่สุด จวด
บ่ให้ถึกน้ำเนาะ มันสิคาวเนาะ
อันนี้ก็สิคาวกันคาวเดียว
คาวเดียวเบิด
มันจะเปื้อนในล้างธรรมดา
อยากได้คนบ้านก็หา มื้อนี้สิให้อันบ่าวปืบเฮ็ดแจ่ว แจ่วหยังบ่าวปืบ
น้ำผักพี่น้องเอ้ย
โอ้ น้ำผักอันสูตรของผู้ไทยให้เราอ่ะ
แม่น
โอ้ คักแล้ว คักแล้ว
บ่มีน้ำผักก็บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เออ คันบ่มีน้ำผักบ่กินก็ได้เนาะ
โอ้ย บ่แซ่บ บ่รสชาติ
นายพรานเติ้งเราบ่ได้กินเด้ คันบ่มีน้ำผักเด้
เออ ข้อยก็บ่กินคือกันแหละ อันนี้แหละความแซ่บน้ำผักนั่นแหละ โอ้ แจ่วน้ำผักของนายพรานเติ้งเลยแน่นอนเลย นายพรานเติ้ง น้ำแจ่วน้ำผักเจ้านี่หลายดีเนาะ เฮือนนายพรานเติ้งนี่ บ่เปิดไปนี่เห็นน้ำแจ่วน้ำผักลาวนี่หลาย เราเฮ็ดไว้ เป็นคนที่มักกินน้ำผักเด้อนี่ ตามเบิ่งนี่แม่นบ่นายพราน ขัด ใส่น้ำสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่กินน้ำไหน ว่าบ่แซ่บเมือปะ
หน่อยเดียวพอ บ่ใส่หลาย แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
ปกติใส่น้ำต้มปลา แต่ว่าเอาสูตรนี้บ่าวปืบอันแนวนี้ก็ได้ บ่าวปืบอ่ะ
น้ำสะอาดก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาอยากใส่น้ำต้มปลานะ โอ้
วิธีเอาซี้นออกของนายพรานเติ้ง
ข้อยละบ่ฮู้ ดึงตลอด เกือบตาย เฮ็ดปลาแต่ละเทื่อกะ
บ่ดึงได
ไปเห็นฮู้นำพรานเติ้งแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสั่นสิเด้อพี่น้องเด้อ ลูกผู้ชายมันเอาให้หน่อยหนึ่ง บ่ได้กินตัวนี้มันเหมือนลูกผู้ชายดอก เอา อยู่ดีมีแฮง
โอ้ โถ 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 เบิ่งดู เบิ่งดู ไข่หลายอยู่บ่เปิ้น
โอ้ หลายอยู่
เออ คักละ คักละ
ถือว่าพอได้ใช้นะ
ไป ไป พอมีฮังเดียวนี่บ่
ฮังเดียว ฮังเดียว
ไป
เออ เดี๋ยวหลุดนี่ สีมตอนใหญ่ๆ นี่ สีมเลย บ่เอาแล้วตอนน้อยๆ คักขนาด
โอ้ย ซอยจ้ำปลาพี่น้องเอ้ย ได้ผ่านมาซอยคุ้ย
โอ้ยเด้
เด้อพี่น้องเด้อ ซอยจ้ำปลา
ซอยโก้ยเด้
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ เนี่ย บ่ได้บัด
ต้มใส่หม้อก็บ่แซ่บ ต้มใส่มดแดงก็บ่แซ่บ นอกจากใส่ปลาสิแซ่บ ถ้าเฮาคิดดอก
ข้าวสามัคคีวะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสามัคคีนำกัน มื้อนี้กะมื้องามยามดีแล้ว ได้กินข้าวกับบ่าวปื้บ และกะนายพรานเติ้ง
มันฮ้อนเด้อ
มันฮ้อน ได้กินน้ำตาม กินข้าวตามห้วยตามฮ่องนี่แหละ
มาเด้อพี่น้อง
ต้มเอายังบ่
คำใหญ่
เอาได้ผู้บ่าวสามคนเลยได้ กินได้ บ่ได้
ผู้บ่าวไว้ที่
ตอนเป็นแฟนกันนี่สังเกตบ่ เวลากินข้าวกับผู้สาวนี่ บ่กล้าได้เอา บ่กล้าได้เอาตอนเด้ ไปเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวตะกี้ ตอนนั้นจ้ำแต่น้ำแหละ จ้ำกินจนอิ่มนะ คือแต่ใจอยากเด้ ต้มไก่ตัวบักใหญ่
เดี๋ยวนี้เขาไปชนอยู่นี่แล้วตอนแล้วก็ตอน กินยาแล้ว
คือบ่จับขาไก่เลย
จักขึ้นมาตะกี้อาย จ้ำแต่น้ำมาแล้ว
สองปองเลยเนาะ นะ เป็นหยังดอก
เอ้า กินยัง กด กดบ่
เทิงว่าปุ๊ก
เออ เอา อยู่ดี อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
กินมื้อนี้แหละ มื้อหน้ายังมีอีก
นกกดบ่เอิ้นว่า
นกกด
ภาษาเฮาว่านกกระพุกเนาะ
พุกบ่
นกตัวนี้แหละเฮาขากลับมานะ เห็นบ่ นกตัวนี้บ่แซ่บ มันกินตามดิน ตกๆ นกตัวนี้
โอ้ ตกนะ
มันคาว
มันกินขี้กระเดือน
คาวเดียวนะ
มันกินขี้กระเดือน กินขี้
นกกดนะ คันเฮ็ดบ่ถืกอะมันคาว
คาวเดียวหมด
คาวเดียวเบิด
แม่ยอดแม่ฮะ กงกับกวัก
เอาพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาก็สิเดินทางกลับบัดนี้ ผู้ใดที่เข้ามาชมก็ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย อย่าเจ็บอย่าจน พบกันใหม่ในมื้อหน้า สบายดี นี่แหละ เอาน้ำไปกินบ่นะ เอาไปแต่งกินบ่ อ๋อ เอา ทีมงานเฮาก็พากันกลับไป
ไป ไป กลับ กลับ
เออ มื้อหน้าเอามาใหม่ นี่แหละ ธรรมชาติของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ เด็กน้อยก็อาบน้ำอยู่